แต่ว่าโดยมาก อดีตกับอนาคตมันติดกันอย่างนี้ เพราะงั้น มันถึงได้ไอ้สันตติมันก็ไม่ขาด ใช่ไหมล่ะไอ้ฆนะสัญญามันก็ไม่กระจายออกไปไอ้ความเป็นกลุ่มเป็นก้อน นี่แหละ เพราะอะไร เพราะจิตไม่อยู่ในปัจจุบันเพราะจิตไปอยู่ในอดีตอนาคตอดีตอนาคตแล้วก็ไม่ได้ดู เป็นแต่ว่า มันเห็นก็อ๋อมันเห็นขึ้นมานี่ก็ไม่รู้ว่าที่เห็นขึ้นมาเนี่ยเพราะอะไร ก็ไม่รู้ ก็ละเอียดมากอยู่นะ ความ ในพระพุทธศาสนาน่ะศาสตร์เนี่ยศาสตร์นี้น่ะเป็นศาสตร์ที่ละเอียด ไม่มี ไม่มีว่าอาจารย์ผู้ศักดิ์สิทธิ์ ที่ไหนจะเป็นมนุษย์มีเทวดามีพรหมมีพระเจ้าองค์ไหน จะสอนได้ แล้วศาสตร์นี้โดยมากศาสตร์ทุกศาสตร์นี่ ต้องสอนนอกตัวใช่ไหม ต้องสอนนอกตัววิชาเนี่ยนอกตัวทั้งนั้นใช่ไหม น่ไม่มี แล้วก็รู้ข้างนอกนั้นแต่ตัวของตัวเองก็ไม่รู้แต่อย่านึกนะว่ารู้ความจริงนะไม่รู้ความจริง ไอ้ข้างนอกมันออกไปจากตัวนี่ ถ้าตัวไม่มีแล้ว โลกจะมีที่ไหนล่ะ คนที่ตายแล้ว มีโลกไหมในโลกมีอะไรเหลืออยู่ไหม ไม่มีเหลือเลย เพราะงั้นนี่ ก็สอนศาสตร์ศาสตร์นั้นสอนนอกตัวเท่านั้นไม่มีศาสตร์ไหนที่จะมารู้ความจริงของตัว ให้เรียนให้รู้ความจริงของตัวมีพุทธศาสนาอันเดียวเท่านั้น แล้วก็เมื่อรู้ความจริงของตัวแล้ว ก็จะรู้คนอื่นด้วยไหม เพราะการที่เห็นรูปนี่เพราะเห็นด้วยตาใช่ไหมเอาหูไปฟังก็ไม่เห็น ได้ยินเสียงก็ต้องได้ยินด้วยหูเอาตาไปฟังก็ไม่เห็นใช่ไหม นี่ อย่างนี้ รู้ของตัวเองใช่ไหม ตัวเองอ่ะเพราะสำรวจดูตัวก็เหตุผลในตัวมันก็ปรากฏขึ้นแล้วคนอื่นเหมือนกันไหมกับเรา เหมือนกัน เป็นเหตุให้รู้จักคนอื่นด้วย โอ้ไอ้ที่อย่างเหตุนั้นมันเกิดขึ้นแก่คนนั้นน่ะ เพราะคนนั้นได้อาศัยได้ปัจจัยได้เหตุผลอย่างนั้นอย่างนั้น แต่ถ้ารู้คนอื่นแล้วไม่รู้ตัวเอง แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าคนอื่นมันหลายคนนี่ นะจบไหมจิตใจของคนนั้นเป็นยังไงเป็นยังไงอะไรต่ออะไรเนี่ย เรียนได้ไม่จบ นี่ถ้าพระพุทธศาสนาเราเรียนจบ จบยังไง ตามีหน้าที่เห็นรูปใช่ไหม รูปที่ปรากฏอยู่เนี่ยเพราะตาเห็นใช่ไหม ใช่ไหม นี่จบแล้วนะแค่นี้ไม่ต้องเรียนอีกหรอก เพราะกี่ชาติกี่ร้อยปีกี่ล้านปีกี่พันปีก็ตาก็มีหน้าที่ทำหน้าที่อย่างนี้ ไม่ต้องไปเรียนอีกเอ๊ะตามัน ไปได้ยินเสียงมั่งหรือมันมีไหม มีไหม ไม่มีจะเกิดกี่ร้อยชาติกี่ล้านชาติก็ ตาก็เห็นรูปนั่น จะเอาตาไปฟังเสียงอ่ะ หูหนวกแล้วเอาตาไปใช้ได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหม นี่เพราะงั้นเป็นวิชาที่เรียนจบ ทำไมถึงเรียนจบเพราะเป็นของจริง ทำไมจึงว่าเป็นของจริงเพราะพิสูจน์ได้ นี่เป็นอย่างนี้ เพราะงั้นจบ พอจบแล้วทีนี้ไอ้ความเข้าใจผิดต่างๆมันก็เป็นปัจจัยให้เราเกิดกิเลสความโลภความโกรธความหลงความเบียดเบียนกันอะไรต่ออะไรกันทุกสิ่งทุกอย่างใช่ไหม ไม่มีแล้ววิชาอะไรจะทำให้คุกมาเล็กลงคุกตารางน้อยลงอ่ะ มีไหม ไม่มี ยิ่งวิชา ทางโลกยิ่งเรียนมากเท่าไหร่ก็ตาม จะมีอำนาจวาสนามากเท่าไหร่ก็ตาม ไอ้ตารางคุกตารางขยายเลย เดี๋ยวนี้ก็ขยายนี่ บางขวางเผยว่าจะต้องขยายอีกแล้วนะ โน่นอ่าอะไรบางเขนลาดยาว ก็ต้องขยายต้องขยายอีกแล้ว ไม่มีที่จะทำให้คุกตาราง เล็กลงน้อยลงนะไม่มีมีอยู่ศาสตร์เดียวศาสตร์นี้เท่านั้น แต่เวลานี้ทำไมคุกตารางถึงได้ขยายขึ้นไปกว้างขวางมากมายนักใช่ไหม พวกเราที่นับถือพุทธศาสนาเนี่ยไม่น่าจะดีอย่างนั้นนับถืออย่างเดียวไม่ได้ ต้องรู้ต้องเรียนรู้ และต้องเห็นความจริงรู้แล้วก็ต้องละด้วยรู้ว่าอ๋ออันนี้เป็นเหตุที่จะให้เกิดความเดือดร้อนนี่เป็นเหตุของทุกตารางอย่างนี้แล้วก็ต้องละเหตุนั้นด้วย อย่างนี้ถึงจะได้ไม่ใช่รู้อย่างแต่ว่ารู้ก็เป็นเหตุสำคัญถ้าไม่รู้ก็ทำไม่ได้ไม่ถูก ก็ไม่รู้แล้วต้องอบรมจิตใจของตัวด้วย ไม่ใช่รู้แล้วได้ ทุกอย่างอะ รู้แล้วนึกเอาไม่ได้ ต้องทำอบรม ให้สิ่งนั้นเหตุปัจจัยอันนั้นเกิดขึ้นถึงจะได้ ไม่มีแล้วก็ไม่เปลี่ยนแปลง ทางศาสนาไม่มีเปลี่ยนแปลงทางโลกมีเปลี่ยนไปเถิดหลักสูตร ลดไอ้นี่เพิ่มไอ้นั่นอะไรแต่อะไรแม้ฉันเห็นเด็กเรียนหนังสือนะ วิชาโอ้โหเด็กตัวเล็กๆนะ ประถมสองประถมสามอะไรประถมสี่โอ้โหกระเป๋าวิชาที่เรียนนะไม้หิ้วเนี่ยแหมตัวเอียงเนี่ยแหมน่าสงสารเหลือเกินบอกโอ้โหยังกับมหาวิทยาลัยไม่รู้อะไรปะทุกเข้าไปปะทุกเข้าไปแม้เรียนไปเจ้าบอกคุณเนี่ยจริงๆจังๆแม้แต่จะตัวของตัวเองก็เอาตัวไปรอดอะว่าตัวของตัวจะหาความสุขได้ด้วยวิธีไม่ใช่วิชา ต้องประพฤติปฏิบัติยังไงทำงานยังไงเพราะว่าผลทั้งหลายมันเกิดจากกรรม ใช่ไหมเกิดจากกรรมการงานนี่แหละคือเป็นตัวกรรมละการงานของกายมั่งของวาจามั่งของใจมั่ง อะไรอย่างนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นอย่างนี้แม่ บอกว่าเห็นเด็กๆอย่างนี้โอ้โห น่ากลัวเรายังถืออยู่ไม่ค่อยจะไหวเลย ทำไมถึงได้กอบโกยให้กันจนขนาดนั้นแล้วก็เปล่านะ ไม่ใช่นะนั่นน่ะเป็นปัจจัยกับไอ้คุกตารางเยอะแยะเลย เข้าใจทำลูกระเบิดมือเข้าใจทำลูกระเบิดขวดเห็นไหมนี่วิชานี่วิชาที่จะก่อให้คุกตารางมากขึ้นอย่างนั้นไม่ใช่มีวิชาที่จะให้สงบไม่มีศาสตร์อะไร ที่จะทำได้นอกจากพุทธศาสนาเท่านั้นเดี๋ยวนี้เราละเลยกันซะจนกระทั่งไม่รู้จักทั้งๆที่สัมมโนครัวเราเป็นพุทธศาสนาเราก็ไม่รู้จักว่าพุทธศาสนาที่เรานับถือเนี่ยมันคืออะไร มันคือทำยังไง แล้วมีประโยชน์อย่างไร นี่มันเป็นอย่างนี้และบางทีก็หาว่าล้าสมัยเพราะไม่รู้จักของจริงน่ะล้าสมัยได้ไหม นะ เออแต่ก่อนนี้เขาเอาตาเห็นเดี๋ยวนี้เขาเอาตาเห็นรูปกัน อืมหรือแต่ก่อนนี้เขาเอาตาเห็นรูป เดี๋ยวนี้ แม้สมัยนี้เขาสมัยใหม่แล้วไอ้ตาเห็นรูปน่ะล้าสมัยแล้วใช่ไหมเดี๋ยวนี้เขาเอาหูเห็นน่ะ มีไหมอย่างนี้ มีไหมมีไหมล้าสมัยอย่างนี้ล้าสมัยน่ะแต่ก่อนเป็นอย่างนี้แล้วเดี๋ยวนี้มันต้องเปลี่ยนไปเป็นอย่างนั้น อย่างนี้ถึงจะได้แต่นี่ไม่มีคำสอนของพระพุทธเจ้าของจริงไม่มีการเปลี่ยนแปลงเมื่อไม่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วจะมีการล้าสมัยได้ยังไงแต่น่าเสียดายที่สุด พระพุทธเราได้พระพุทธศาสนา แหมที่ประเสริฐที่สุดและเป็นของจริงที่พิสูจน์ได้และเป็นไปเพื่อประโยชน์สุข แก่ สัตว์ทั้งหลายในโลกจริงๆแต่ว่าเราไม่รู้เราไม่สนใจปล่อยเสียจนกระทั่งไม่รู้ว่าพระพุทธศาสนาคืออะไร น่าสลดใจไหมอย่างนี้ จะเอาอำนาจอะไรมาใช้ นะ มาใช้ให้คนที่มีความประพฤติชั่วแล้วกลับเป็น ของดีที่เป็นคนดีไม่มี ไม่มีนอกวิชาวิชาเดียว แต่เวลานี้เราละเลยกันเราก็เรียนกันวิชาเท่าไหร่เท่าไหร่โอ้โหไอ้ความชั่วก็ไอ้วิชานั่นก็มาเป็นปัจจัย ให้เข้าใจทำชั่วมากขึ้นเลยนะ เออเข้าใจนะคนที่ทำชั่วเดี๋ยวนี้ทำได้เก่งเพราะอะไรเพราะว่าเรียนแหม บางทีก็พวกปริญญาไปเยอะนี่แหมเก่ง ไอ้ภาษีภาษาบางทีไม่สามารถจะทำได้ถึงอย่างนั้น เห็นไหมอย่างลูกระเบิดขวดเนี่ย ทำได้ไหม ภาษีภาษาชาวไร่ชาวนาทำเป็นไหม ทำไม่เป็นต้องพวกเรียนต้องมหาวิทยาลัยต้องนักศึกษาถึงจะทำเป็นอย่างนี้ นี่ มันกลับมาเป็นปัจจัยไม่ใช่ว่าเป็นปัจจัยให้ดีนะให้ไม่ดีนะ เพราะว่ารู้แล้วว่าไอ้กิเลสมันมีมันก็ต้องเอาไปทำประโยชน์แก่กิเลส ไม่ได้ไม่มีที่การที่จะละกิเลสไม่มี แล้วก็หาด้วยว่า บ้านเมืองมัวแต่ไปทำอย่างนั้นแหละบ้านเมืองก็ล่มจมชาติไทยก็ไม่มีใช่ไหม ในชาติไทยก็ไม่มีสิ ก็ล่มจมหมด หวงนักชาตินี่หวงเหลือเกิน แล้วจะเอาไว้ทำไมเอาไว้ให้ฆ่ากัน ใช่ไหมล่ะ เอาชาติไทยไว้ให้ฆ่ากัน ฉันบอกใจฉันนะฉันไม่อยากให้ชาติไทยเหลือเลยสักคน ถ้ามันหมดไปเลยแต่ชาติไทยจะได้พ้นทุกข์ไปทีไม่ต้องมา ฆ่าลีตีฟันไม่ต้องมาถูกลูกระเบิด ขืนเอาไว้จะต้องถูกระเบิดปรมาณูอะไรแต่อะไรในคนที่อยู่อย่างนี้เพราะวิชามันมากขึ้น ให้หมดเลยคนไทยไม่ต้องแล้วไม่ต้องลำบากแล้วไม่ต้องทำมาหากินไม่ต้องลำบากยากจน ไม่ต้องเจ็บไข้ไม่ต้องอะไรทุกอย่างดีไหมอย่างนี้ไม่ดีเหรอจะเอาคนไทยไว้ทำไมเอาไว้นะเอาไว้เพื่อจะให้ ฆ่ากัน ไงล่ะ ก็รักษามันต้องด้วยอำนาจนี่ไอ้พวกนี้ มันต้องรักษาไว้ด้วยอำนาจ นี่ก็พยายามสร้างอำนาจกันใครมีอำนาจมากเลย เป็นผู้ใหญ่โตยิ่งใหญ่แต่ว่าในที่สุดแล้ว ก็เหมือนกัน แม้หมาตายตัวหนึ่งไอ้คนมีอำนาจใหญ่โต คนที่ทำลูกระเบิดปรมาณูได้มันก็ตายอย่างเดียวกันกับหมานะ มันก็ไม่ใช่กินมากไปไม่ใช่กินมากไปกว่ากว่าคนธรรมดาที่ทำไม่ได้ และมันก็ไม่มีพิเศษว่าถ้าคนทำลูกระเบิดปรมาณูได้แล้วไม่ต้องเจ็บเลย เอาไอ้ประเทศนั้นไม่ต้องสร้างโรงพยาบาล ใช่ไหม แล้วก็คนที่ทำระเบิดปรมาณูได้แล้วไม่ต้องแก่ไม่ต้องตายไม่ต้องมีเสียใจ ไม่ต้องมีโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสคิดอะไรไม่สำเร็จความปรารถนาจะไม่มีแก่คนที่ทำระเบิดปรมาณูได้อย่างนั้นหรือ นะ ไอ้คนที่ทำได้ก็ถึงจะมีอำนาจยิ่งใหญ่ยังไงก็แก้ไอ้ จิตใจของตัวเองไม่ได้ เจ็บแก่เจ็บตายไม่ได้ แล้วก็เอาไว้ นี่อย่างนี้พูดอย่างนี้ไปเดี๋ยว พวกที่เขาเป็นการเมือง ฮะ ที่เขาเขาก็จะหาว่าเรานี่ทำลายชาติ ไม่ช่วยกันสร้างชาติ ทางทางที่ชาติมันบอกว่าชาติน่ะเป็นความทุกข์ใช่ไหม เกิดมาในชาติติทุกขาน ทางทางที่บอกว่าอย่างนี้แต่ก็ยังจะพยายามให้เราช่วยกันสร้างชาติ ช่วยกันสร้างทุกข์อีก เพราะงั้นไอ้ทางโลกกับทางธรรมน่ะมันเป็นหน้ามือกับหลังมือนะ อย่าเอามาใช้รวมกันไม่ได้ก็ต้องเป็นประโยชน์ก็ต้องเป็นลวดประโยชน์คนละอย่างประโยชน์ทางโลกก็อย่างหนึ่งต้องทำอย่างนี้ประโยชน์ทางธรรมก็อย่างหนึ่งก็ต้องทำอย่างนี้ นะฮะ เนี่ย ที่พูดอย่างนี้ก็ ก็ไม่ไปได้ที่หน้านะ ฉันเลยอยากให้จบเร็วๆแล้ว แต่ว่าแล้วมันก็จบไม่ได้ เออถ้าอ่านให้ฟังไปเฉยๆก็ ไม่รู้นะ จำไม่ได้ด้วยแล้วก็ไม่เข้าใจถึงจะจำไม่ได้ก็ให้เข้าใจไว้ก็ยังดี พอใครก็พูดขึ้นมาเราความเข้าใจของเราก็เกิดขึ้นมา ละเสียซึ่งอุเฉททิฏฐิละเสียซึ่งสัตตทิฏฐิเนี่ยด้วยญาณอันเห็นลักษณะแห่งนามและรูปนี่นี่ คือมาละเสียซึ่งสำคัญว่าจะภาวะภัย มิ มิได้ในนามและรูป อันประกอบด้วย ไทยตูปฐานญาณ นี่ ที่เราต้องตาย เราต้องตายเนี่ยเพราะอะไรเราต้องแก่เราต้องเจ็บเราต้องกินข้าวเราไม่มีข้าวจะกินนะ หรือเราเดือดร้อนเราต้องโศกะปริเทวะเนี่ย เพราะอะไร มันมาจากไหน มันมาเราเข้าใจว่ามาจากคนอื่นใช่ไหม เราก็พยายามใช้อำนาจเพื่อป้องกัน ไม่ให้เกิดไอ้โสกะปริเทวะทุกขโทมนัสคิดอะไรไม่สมความปรารถนาประสบประสบสิ่งที่ไม่เป็นที่รักนี่เราสร้างอำนาจขึ้นมาเพื่อจะป้องกันอย่างนี้ใช่ไหมแล้วป้องกันได้ไหม นะ อำนาจอะไรมันจะป้องกันได้อย่างนั้นไม่ได้แล้วลูกเราก็คิดว่าอย่างนั้นถ้าอำนาจอย่างนี้จะทำให้เราเดือดร้อน แต่เราหารู้ไหมว่าถ้าเราไม่เพราะเราเกิดมาใช่ไหมเราถึงได้เดือดร้อน ถ้าเราไม่เกิดแล้วเราจะพบแล้วสิ่งอย่างนี้เหล่านี้ ทีนี้ก็กลัว กลัวจะไม่มีกลัวจะไม่เกิดอีกกลัวจะไม่มีทุกข์อีกเนี่ย ความวิปลาสเป็นอย่างนี้ ละเสียซึ่งความสำคัญผิด อันประพฤติเป็นไปด้วยสามารถยินดีในเบญจขันธ์ ด้วยอาทีนวญาณหนึ่งนี่ขึ้นวิปัสสนานะคะ คือมาละเสียซึ่งสัญญา อันกำหนัดยิ่งนัก ด้วยนิพพิทาญาณหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราจะละความกำหนัดหรือละตัณหานี่ ต้องเข้าถึงนิพพิทาญาณ คือต้องเบื่อหน่ายในทุกข์ ไม่มีความยินดีในทุกข์ คือละเสียซึ่ง ภาวะมิได้เปลื้องปลดตนให้พ้นจากนามและรูป ด้วยมุญจินตุกเมตายานของท่านไม่มีวิปัสสนาของท่าน เห็นโทษของไอ้นามรูปท่าท่าเดียวไม่ได้เห็นโทษของสิ่งอื่น เพราะงั้นท่านถึงได้ ทำไมถึงจะไม่มีนามรูปถึงจะไม่มีได้ก็ต้องไม่มีชาติความเกิดทำยังไงชาติความเกิดถึงจะไม่มีท่านก็บอกไว้ เพราะว่าอะไร วัฏฏะกิเลสเป็นวัฏฏะ เป็นปัจจัยให้เกิดกรรม กรรมเป็นวัฏฏะ ธรรมเป็นปัจจัยให้เกิดวิบาก วิบากก็เป็นวัฏฏะกรรมวัฏ กิเลสวัฏกรรมวัฏวิบากวัฏ แล้ววิบากก็เป็นปัจจัยแก่วัฏฏะให้เกิดกิเลส ก็วนเวียนกันอยู่ เพราะงั้นนี่ท่านมารู้เหตุอย่างนี้ท่านจึงจะทำยังไงล่ะถึงจะพ้นจากวัฏฏะ พระพุทธศาสนานี่ไม่ใช่ต้องการให้พ้นจาก เนี่ยโสกะปรีเทวทุกขโทมนัสให้เป็นสุขให้สบายแหมมีเงินทองทองใช้ให้อยู่ตึกอยู่ลานไม่ใช่อย่างนั้นนะ ความสุขที่จะเกิดขึ้นจากคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เราจะประพฤติปฏิบัติตามไม่ใช่อย่างนั้นนี่ ความสุขอะไร พาให้พ้นจากชาติ ท่านก็บอกแล้วความทุกข์นี่ชาติไม่ใช่บอกว่าความทุกข์ก็คือไม่มีตึกอยู่ไม่ใช่อย่างนั้น ความทุกข์นี่คือมาจากชาติความเกิดไม่ใช่ไม่มีตึกอยู่นี่อย่างนี้ ไม่ใช่ไม่มีเงินใช้ ไม่ใช่ไม่มีข้าวจะกินนี่อันนี้มันก็มีนะอันนี้ก็มีเหมือนกันก็เป็นทุกข์เหมือนกันแต่ว่าทุกข์อันนี้ทั้งหมดต้องมาจากชาติความเกิด ไม่ใช่มีเงินมากแต่เราเข้าใจผิดเราเข้าใจว่ามีเงินมากแล้วเป็นสุขใช่ไหม ไอ้มีเงินมากแล้วถูกฆ่าตายก็เยอะแยะฉันว่าสมัยสมัยนี้ไอ้คนจนน่ะไม่ค่อยถูกเบียดเบียนเท่าไหร่หรอก ใช่ไหม ดูสิหนังสือพิมพ์ที่ลงอ่ะไม่ใช่เรื่องคนจน เรื่องคนรวยคนมีคนมีอำนาจคนรวยคนมีเงินทั้งนั้นเนี่ย ลักพาตัวไปเอาค่าทายใช่ไหม ถูกปล้น คนจนไม่มีนะ ไม่ถูกหรอกไม่ถูกปล้นหรอก แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างโอ้โห ต้องระวังไปทั้งนั้นถูกจี้ไปไหนถูกจี้ เพราะอะไรเพราะว่ามีเงิน แม้มีไม่ต้องมีมากไม่มีมีน้อยแต่สร้อยทองเครื่องสลึงหนึ่งก็ถูกจี้แล้ว เพราะคนนั้นมีมีแต่สร้อย มีของที่จะให้เขา แต่คนจนไม่มีเรื่องหนังสือพิมพ์ที่ถูกเบียดเบียนไม่มี ยังไม่เห็นมีใครไปจี้คนหนังสือพิมพ์ยังไม่ลงใครจี้คนขอทานนะ ไม่มีนะไม่มีใครจี้หรอก แล้วก็ มาละเสียซึ่งความสำคัญผิดประพฤติด้วยสามารถยินดีในเบญจขันธ์ ด้วยอาทีนวญาณ แล้วก็ ทำให้เกิดความเบื่อหน่ายเห็นโทษของเบญจขันธ์ก็เกิดความเบื่อหน่ายด้วยนิพพิทาญาณ คือมาละเสียซึ่งสภาวะ ที่มิได้เปลื้องปลดให้พ้นจาก รูปนามและนาม ด้วยมุญจินตุกเมตายาน คือมาละเสียซึ่ง โมหะ อันเป็นปฏิปักษ์แก่ปฏิสังขาญาณ คือปัญญาอันตกแต่งอุบาย อัน จะมาละเสียซึ่งสังขารหนึ่ง มาละเสียหรือตกแต่งให้ให้เกิดชาติภพนั่น คือมาละเสียซึ่งไม่ได้มัธยัสถ์ในสังขาร ด้วยอุเบกขาญาณ คือมาละเสีย ซึ่งอันถือผิดจากคลอง ของพระ จากคลอง พระอริยสัจหรือจากคลองแห่งความจริงคืออริยสัจ ทีนี้เราก็รู้อริยสัจเราก็เคยได้ยินกันนะชาวพุทธนะ แต่อริยสัจจะอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ เราก็อยากเห็นอริยสัจอยากพบอริยสัจรู้ว่าการเห็นอริยสัจนี้ต้องเป็นอริยะบุคคล นะ ก็อยากเห็นอริยสัจไปปฏิบัตินี่ก็เหมือนกันน่ะ อยากจะเป็นอริยะบุคคลอยากจะเห็นอริยสัจแต่อริยสัจเกิดอยู่ทุกลมหายใจเข้าออกไม่เอา ไม่ดูไม่เห็นเออไม่เห็นเออ โอ้ยป่วยเจ็บแม้ลำบากลำบนเหลือเกินจะทำยังไง อ้าวมีคนเข้าวัดนะ ก็ถามบอกว่าอ้าว ป่วยป่วยไข้นี่เป็นอริยสัจหรือเปล่าเป็นธรรมะอริยสัจเป็นของจริงซึ่งไม่มีใครจะหลีกเลี่ยงพ้นแม้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ต้องตกอยู่ในลักษณะของอริยสัจเหมือนกัน นี่ เพราะงั้น ทำไงท่านก็บอกอ้าว ไม่เป็นธรรมะเหรอ เจ็บไข้เนี่ยก็เป็นธรรมะนะ แล้วก็เป็นอริยสัจ ด้วยก็เราอยากเห็นอริยสัจไม่ใช่เหรอ นะเราเข้าวัดเข้าวาปฏิบัติก็อยากต้องการจะเห็นอริยสัจ อยากเห็นอริยสัจแต่พออริยสัจเกิดขึ้นไม่อยากได้ไม่อยากเห็นอริยสัจอยากจะให้อริยสัจนี่มันหมดไปนะ อริยสัจเกิดขึ้นแทนจะเข้าไปรู้ความจริงว่าอ๋อนี่เป็นสัจธรรมซึ่งไม่มีใคร สัตว์ในโลกนี้หมาแมวมดปลวกอะไรมนุษย์เทวดาก็ไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงได้ใช่ไหม ได้อย่างเดียวล่ะคือว่า ไม่ให้เรามีชาติความเกิดเกิดขึ้น จะเป็นอะไรก็ตาม เทวดาหรือพรหมก็ต้องมีอย่างนี้ นี่เราก็ต้องนึกอย่างนี้เราก็ต้องเข้าใจอย่างนี้ใช่ไหมเพราะงั้นจะไม่ให้เกิดก็คืออย่างเดียวเราอย่าไปยินดี ในชาติความเกิด นี่ เราก็บอกว่า เราก็นึกว่าอ๋อนี่เพราะภพชาติเกิดมาเราเห็นโทษของความเกิดพอเราเห็นโทษของความเกิดเราก็ไม่อยากได้ความเกิดใช่ไหมทำไงถึงจะเห็นน่ะโทษความเกิด ไม่เห็น เราไม่เห็นเพราะเราไม่ได้ทำเจริญวิปัสสนา คือว่าไม่เห็นโทษของตัวเอง วิปัสสนาเท่านั้นแหละเพราะวิปัสสนานี้ให้ดูตัวเองให้รู้ตัวเอง โทษทั้งหลายอยู่ที่ตัวเราทั้งนั้นเลย นี่แหละแล้วถึงจะเห็นโทษของตัวเองมาเห็นโทษของตัวเองแล้วถึงจะเบื่อหน่ายตัวเอง แต่ตัวดิ ถ้าไม่มีตัวจะได้แล้วเราก็เป็นสุขอย่างเอกทุกข์ทั้งหลายจะไม่มีเลยแก่เรา ทำยังไงตัวมันเกิดมาจากอะไรเอาเกิดมาจากกิเลสวัฏ เป็นปัจจัยให้ทำกรรมวัฏเกิดมาดีมั่งชั่วมั่ง ก็เป็นเกิดมาก็เป็นวิปากวัฏแล้วก็เป็นปัจจัยสร้างกิเลสต่อไป เพราะงั้นวิธีละกิเลสเนี่ย มีแต่พุทธศาสนาอย่างเดียว ในโลกนี้ถ้าพระพุทธศาสนาไม่เกิดขึ้นในโลกนี้จะไม่มีเลยวิธีเพราะงั้นที่เราท่านจึงได้ถือว่าการเกิดมาได้พบพระพุทธศาสนานี่ได้มีโอกาสที่จะสร้าง ความพ้นทุกข์ได้ ให้เป็นปัจจัยต่อไปให้ภพชาติมันน้อยลงจนกระทั่งสิ้นสุดลง นับ ว่าเราเป็นลาภอันประเสริฐที่ได้มาพบพระพุทธศาสนา แต่เวลานี้ พระพุทธศาสนาก็ถูกติเตียนมาก เนี่ยเอาเนี่ยมานี่เลย ถึง เอาหน้านี้เลยนะคะ ก็อย่างเดียวกันนะญาณจึงเป็นเป็นปัญญาที่จะทำให้กิเลส หมดไป เดี๋ยวนี้ก็แย่ คือมาละเสียซึ่งอันถือผิด จากคลองอริยสัจ คือถือเอาว่าเที่ยง เป็นต้นในสังขาร ด้วยอนุโลมญาณหนึ่ง เป็นสิบสามด้วยกัน ตั้งแต่ ตั้งแต่ มรรคญาณนะคะ เอ้ย ตั้งแต่อุทยัพพยญาณมาเนี่ยจนกระทั่งมาถึงอนุโลมญาณนี่นะ มีประหารในที่นี้ประหารน่ะมีสาม ตทางฆประหารวิคัมพนะประหารสมุจเฉทประหาร แต่ ในที่นี้ตทางฆประหารนะวิปัสสนา วิปัสสนาก็ประหารเหมือนกันแต่ประหารโดยตทางคะขณะหนึ่งขณะหนึ่งเวลาที่จิต มีได้รับอารมณ์ มีนามมีรูปเป็นอารมณ์ประกอบด้วยสติสัมปชัญญะ ก็เป็นตทางคะประหาร และวิขำพนะประหารน่ะประหารด้วยสมาธิ แต่ถ้าสมุจเฉทประหารนั่นประหารด้วยมรรคสี่ ประหารด้วยมรรคสี่นะฮะมีโสดาปัตติมรรคเป็นต้น ทีนี้ถ้าหากว่าความเข้าใจของเรา ว่าประหารนี่มีสาม มีตทางคะ ขณะหนึ่งวิขำพนะนานหน่อย สมุจเฉท ทีนี้ในตทางคะกับในวิขำพนะนี่ เราว่า ประหารทางไหนจะดีกว่ากัน ประหารขณะเดียวดีหรือประหารนานๆหน่อยดี นะความเข้าใจของเรา ฮะ ประหารนานๆ ประหารนานๆนี่ก็บอกแปลว่าประหารด้วยแต่ทางคะน่ะคือว่าประหารด้วยวิปัสสนา แต่ประหารนานๆน่ะประหารด้วยสมาธิด้วยฌาน ใช่ไหมล่ะใครจะดีกว่ากันอ่ะ ฮะ ฮะ เออไม่ใช่เอาเร็วๆ คือว่าประหารด้วยวิปัสสนานี่มัน มันขณะเดียวก็จริงแต่มันประหารได้ทุกอารมณ์ แต่ว่าสมาธินี่ วิประหารได้นานๆเป็นวิขำอะเฉพาะต้องมีอารมณ์ของสมาธิเฉพาะอารมณ์เดียว ถ้าไม่มีอารมณ์เดียวแล้วก็เป็นสมาธิไม่ได้ แต่ ในขณะที่ จิตได้อารมณ์ปัจจุบันประกอบด้วยสติสัมปชัญญะ แล้วก็มีนามมีรูปเป็นอารมณ์อยู่นั่นแหละ เรียกว่าตทางคะประหารเฉพาะในขณะที่เรามีอารมณ์นั้นได้อารมณ์นั้น ก็แล้วแต่เถอะ ประกอบด้วยสติสัมปชัญญะในอารมณ์ไหน ก็ชื่อว่าประหารในอารมณ์นั้น แต่ทางคะคือว่าขณะนั้นกิเลสเกิดไม่ได้ กิเลสเกิดไม่ได้ในขณะนั้น วิถานพนะประหารก็กิเลสเกิดไม่ได้แต่ นาน กิเลสระงับอยู่ได้นาน เกิดไม่ได้เหมือนกันแต่นาน แล้วก็ไปถึงสมุจเฉทประหารเกิดไม่ไม่เกิดเลย ไปถึงสมุจเฉทประหารนี่แปลว่าไม่เกิดเลยนะเพราะงั้นคำว่าประหารในที่นี้ ไม่ใช่ว่าไปฆ่ากัน เหมือนอย่างเราไปไปฆ่ากันใช่ไหม เราจะไปฆ่าใครเราก็จะต้องมีคนถูกฆ่า นะ ต้องมีคนถูกฆ่าหรือมีสิ่งอะไรที่จะต้องถูกฆ่าแล้วแต่ ฆ่าสัตว์ฆ่ามนุษย์ฆ่าอะไรก็ตามเลยจะต้องมีสิ่งที่ถูกฆ่าถูกประหาร แต่ว่า ความหมาย อัตถะใน ในประหารในของธรรมะในที่นี้ ไม่ใช่อย่างนั้น ประหารนะแปลว่าไม่เกิด ใช่ไหม ไม่เกิดนะไม่ใช่มีอะไรไปถูกฆ่าที่ที่นั้น ไม่ใช่ ประหารนะแปลว่าไม่เกิด ไม่เกิดขณะหนึ่ง หรือไม่เกิดนานหน่อยหนึ่ง หรือไม่เกิดเป็นสมุจเฉทเลย ไม่เกิดเลยเป็นสมุจเฉทตลอด จนกระทั่งจะมีภพชาติต่อไปอีกข้างหน้า ก็ไม่มีกิเลสอย่างนั้นอีก จนกว่าจะดับขันธ์เข้าสู่นิพพาน ไม่มีเลยตลอด เราเรียกว่าสมุจเฉทประหาร เพราะฉะนั้นสมุจเฉทประหารนี่จะไม่มีแก่ปุถุชน ต้องมีแก่พระอริยะเท่านั้น อย่างเบื้องต่ำก็คือโสดาปัตติมรรคเป็นต้น